เจริญธรรมเจริญพร ท่านผู้ชมทุกๆท่าน บัดนี้ถึงเวลาของการทำความดีร่วมกัน ผ่านระบบออนไลน์ ในยุคไอที ไร้พรมแดน ส่งความปรารถนาดีไปยังท่านผู้ชม ทุกๆท่าน ที่เมตตา เปิด ชมเฟซธรรมะ จากวัดเจดีย์ ความดีเป็นสิ่งที่ทำง่าย ขอให้ใจเราเปิดกว้าง ใจเรา เป็นคนคิดกว้างมองไกลใฝ่ดี และเป็นคนที่มีน้ำใจอยู่ในตัวเอง โดยความเป็นจริงแล้วใจของคนเราเนี่ย ปรารถนาอยากจะได้สิ่งที่ดีๆเข้ามาสู่จิตสู่ใจ คำพูดที่ไพเราะที่ได้ยินเข้าหู ภาพที่เห็นแล้วชื่นตาชื่นใจ นำความสุขปิติมาให้ และในขณะเดียวกัน เราก็อยากได้เห็นได้รู้ดูฟัง สิ่งที่เป็นมงคล เพราะการได้เห็นสิ่งที่เป็นมงคล ภาษิตท่านว่าการพบสมณะเป็นมงคลอย่างยิ่ง วันนี้ ก็ได้กลับมาพบกับท่านผู้ชม ทุกท่านทุกคน ที่อยู่หลายที่หลายแห่งแต่มิตรภาพไร้พรมแดน เพราะความมีน้ำใจดี และมีอุดมการณ์ที่เหมือนเหมือนกัน เพื่อศึกษาเรียนรู้ธรรมะ เพราะธรรมะเป็นสิ่งที่ดีมีค่า ผู้ใดมีธรรมะเยอะชีวิตก็อยู่เย็นเป็นสุข ผู้ใดมีธรรมะน้อย เขาก็จะมีความสุขน้อย แต่ตรงกันข้าม ก็จะมีทุกข์มากท่านผู้ชมทั้งหลาย ในขณะเดียวกัน ร่างกายเรา ก็ต้องการอาหาร เช่นอาหารครบทั้ง5หมู่ ที่เราดื่มกินในแต่ละมื้อในแต่ละวัน เพื่อนำอาหารเหล่านั้น ไปบำรุงเลี้ยงร่างกาย ย่อยเป็นเลือดเป็นเนื้อเป็นจิตวิญญาณเลี้ยงให้เรายืนเดินนั่งนอนเคลื่อนไหวไปได้ และทำงานปฏิบัติภารกิจได้ ก็อาศัยอาหารที่ไปหล่อเลี้ยงร่างกาย และที่สำคัญอาหารของจิต ก็สำคัญเหมือนกัน ความดีความมีน้ำใจ ความเป็นคนสุภาพเรียบร้อย และกายที่เป็นคน มีธรรมะประจำใจมีศีลประจำตัว ชีวิตไม่มัวหมองและความสุขก็จะเกิดขึ้นกับท่านผู้ชมได้อย่างง่ายดาย ก็เมตตาท่านผู้ชมทั้งหลายบอกบุญไปยังเพื่อนที่ท่านรัก มิตรที่ท่านคิดถึงอยู่ใกล้อยู่ไกล ส่งออนไลน์ไปได้ ส่ง ไลค์บ้าง กดแชร์บ้าง บอกเขา ส่งความปรารถนาดี เป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วท่านผู้ชมทั้งหลาย เราคิดดียังไม่พอเราก็พูดเชิญชวนกันในทางที่ดี และในขณะเดียวกันเราก็ทำดีอย่างง่ายๆ ด้วยการกดแชร์ส่งที่ดีไปถึงเพื่อนของท่าน เราก็จะได้มิตรภาพที่ดีกลับคืนมา พร้อมหรือยัง สำหรับการเรียนรู้ธรรมะในวันนี้ วันนี้เสนอเรื่องธรรมโอสถ ธรรมะคือสิ่งที่งดงาม หรือเป็นสิ่งที่เรียบร้อย หลายคนมักจะได้ยินสมัยเป็นเด็กเนาะ ท่านแปลว่า ธรรมะคือคุณากร เป็นประมาณนั้น คำว่าคุณากรความหมายก็ดีนะ คือการกระทำที่ประกอบด้วยคุณประโยชน์ ความหมายก็ตรงตัวอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นธรรมะแปลได้หลายความหมายท่านผู้ชมทั้งหลาย ธรรมะแปลว่าความจริงแท้ หรือความสัตย์จริง ความถูกต้องเหมาะสม นี่เป็นความหมายของธรรมะ และธรรมะ ก็เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่ง ที่มีอยู่โดยทั่วไปแล้ว ไม่มีใครเสกสรรปั้นแต่งมีอยู่โดยธรรมชาติ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา พระองค์ทรงตรัสไว้ว่า พระองค์จะอุบัติขึ้นหรือไม่อย่างไร ธรรมะก็ยังมีอยู่โดยธรรมชาติแล้ว พระองค์เป็นเพียงผู้มาค้นพบมาเจอ แล้วนำมาขยายบอกต่อ ด้วยการแสดงธรรม ด้วยการประกาศธรรมะ ในสมัยของพระองค์ก็ได้การ เทศนาธรรม หรือบรรยายธรรม ในทุกวันนี้รูปแบบของการบรรยายธรรมก็มีหลากหลายรูปแบบไป บางทีก็เป็นรูปลักษณะอาจเป็นวิดีทัศน์บ้าง หลายรายการก็อาจเป็นคลิปเสียงบ้าง พิมพ์เป็นหนังสือ เป็นทำเป็นสื่อแผ่นพับเป็นเอกสารสิ่งพิมพ์เป็นรูปภาพประกอบ หรือที่ ล่าสุดใหม่สุดก็คือไลฟ์สดอย่างที่อาตมากำลัง ทำอยู่นี่แหละ ที่ส่งตรงไปยังท่านผู้ชมที่อยู่หลากหลายพื้นที่ ที่สามารถเรียนรู้กันได้อย่างใกล้ชิด และก็เรียนรู้ได้อย่างทันท่วงทีกับยุคปัจจุบันนี้ คำว่าโอสถแน่นอนเราก็พูดถึงเรื่องยา ยานี่เป็นปัจจัยหนึ่งที่สำคัญท่านผู้ชมทั้งหลาย เรียกว่ายาบรรเทารักษาโรค เพราะยาทั่วไปที่อยู่ตามท้องตลาดก็ดีเขาเรียกยา สามัญ หรือยาแผนปัจจุบันกับยาแผนโบราณ ถ้ายาแผนปัจจุบันก็คือหมายถึงยาที่รับการ ผลิต หรือสร้างขึ้นมา ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยในปัจจุบัน ในรูปแบบของเป็นน้ำบ้างเป็นผงบ้างเป็นแคปซูลบ้าง นะ ที่จะเข้ามาสู่ กระบวนการในการบำบัดรักษาโรค หลากหลายวิธีตลอดถึงเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องเอ็กซเรย์เครื่องผ่าตัด หรือเครื่องไม้ทางการแพทย์ที่ทันสมัย เรียกว่าแผนปัจจุบัน ยารักษาโรคอีกกลุ่มหนึ่งท่านเรียกว่าแผนโบราณ ก็คือยาสมุนไพรที่อยู่ตามบ้าน อยู่ตามหัวไร่ปลายนาหรืออยู่ตามชุมชนหรือบางแห่งก็อยู่ตามวัดหลายท่านก็ทำเป็นแปลงพืช สมุนไพรในบ้านหรือในวัดในชุมชนในสถานศึกษาก็สามารถเรียนรู้ได้ นั่นคือยาที่มีอยู่ทั่วไปที่จำเป็นต้องกินต้องบริโภคเพื่อบรรเทาโรคภัยไข้เจ็บ แต่วันนี้ มาเล่าให้ท่านผู้ชมทั้งหลายฟังเรื่องธรรมโอสถ ธรรมะที่เป็นยา คือปฏิบัติแล้วเป็นยาไปบำรุงรักษา ไปซ่อมแซมหัวใจ ไปซ่อมแซมจิตใจ ไปซ่อมแซมพฤติกรรมของคนเราให้ดีขึ้น ให้น่ารัก ให้น่าเคารพ ให้น่านั่งใกล้และสำคัญน่าเข้าไปขอคำปรึกษา มีอะไรบ้างติดตามชมท่านผู้ชมทั้งหลาย ยาเม็ดที่หนึ่งก็คือทานคือการให้ การให้การแบ่งปันเป็นมิตรภาพที่ดีงาม เด็กก็ชอบการให้เมื่อผู้ใหญ่แบ่งปัน เด็กคนนั้นจะจำผู้ใหญ่คนนั้นจำเพื่อนจำพี่จำน้อง ได้อย่างลึกซึ้ง และจำได้นาน เพราะเด็กเขาชอบที่จะให้ผู้ใหญ่หยิบยื่นสิ่งของให้เช่นขนมของกินของเล่น โอบกอดหอมแก้มสัมผัสลูบหลังเขาเขาเรียกสัมผัสรักท่านผู้ชมทั้งหลาย นี่เรียกว่าการให้ นอกจากนั้น ยาข้อนี้ก็สำคัญ เพราะยาข้อนี้จะไปบำบัดความเป็นคนตนีทีเหนียว ความตนีทีเหนียวเนี่ยไม่ดี นะเป็นกิเลสด้วย หรือเป็นโรคในฝ่ายที่ไม่ดีในจิตใจคนเรา ถ้าคนที่ไหนที่ตนีทีเหนียวนะเขาก็ไม่ต้อนรับ เขาก็ไม่เชิญไปร่วมงาน เขาก็ไม่ให้ร่วมกิจกรรมหรือเขาก็ ไม่เปิดโอกาสให้อะไรมากมายเลยหมายถึงคนที่ชอบตนีทีเหนียว เพราะเราต้องเรียนรู้ที่จะบริโภคยาข้อนี้ก็คือทาน แบ่งปัน ช่วยเหลือสงเคราะห์ บางเรื่องเราก็ให้สิ่งของท่านผู้ชมทั้งหลาย เวลาญาติมิตรประสบภัยอุบัติเหตุ ไฟไหม้น้ำท่วมพายุ นะเกิดภัยแล้ง เกิดโรคระบาดอย่างช่วงสถานการณ์นี้ มีอะไรแบ่งปันให้เลยครับ ทานนี่เป็นยาขนานเอก คนที่อดอยากได้รับการแบ่งปันจากเพื่อนบ้านญาติมิตรเขาจะมีความสุขมาก ให้สิ่งที่เขาขาดแคลนนี่ได้บุญมากท่านผู้ชมทั้งหลายเขาขาดแคลนอาหารแล้วก็แบ่งอาหาร ขาดแคลนไม่มีเสื้อผ้าเราก็แบ่งปันเสื้อผ้าหรือบางทีเขาไม่มีเงินใช้แล้วก็แบ่งปันบ้าง นะต่อเติมเสริมแต่งที่อยู่อาศัย เป็นบุญกุศลอันดีเป็นยาเป็นบรรเทารักษาความตระหนี่ทีเหนียวหรือความยากจนข้นแค้น ก็อาศัยความเป็นคนมีน้ำใจและไมตรี คือการให้ เพราะใจที่ให้เป็นใจที่สูงท่านผู้ชมทั้งหลาย ประการที่สอง ยาเม็ดที่สองคือยาปิยวาจา การพูดจาดีๆ ก็ไปบำบัดความเป็นคนปากคอเราะร้าย พูดจาไม่น่าฟัง พูดจาห้วนห้วน พูดจามะนาวไม่มีน้ำ พูดจาไม่รู้จักกาลเทศะ พูดจาไม่เพราะ หรือชาวบ้านเรียกพูดจาไม่เข้าหูคนเลย เราก็เอายาข้อนี้ไป บรรเทา ไปดื่มไปกิน ก็คือหัดเป็นคนพูดจาไพเราะ จะไพเราะได้อย่างไร หลายคนก็ไปคิดโอ้ยฉันก็เป็นคนอย่างนี้แหละ พูดไม่น่าฟังหรอก ก็คุณไปคิดเองไปเอง ไปสั่งจิตใจของตัวเองให้เป็นคนเช่นนั้น เราต้องเปิดใจให้กว้างเปิดใจให้ดี ฉันจะปรับปรุงตัวเอง ฉันจะตั้งต้นใหม่ พูดไม่เพราะขออภัยพูดมากไปก็ขอให้เกียรติฉันจะปรับปรุงตัวเองอย่างนี้เราปรับได้ท่านผู้ชมทั้งหลาย ปรับให้ดีได้ ด้วยการค่อยพูดค่อยจา อยู่สองสามคนก็ใช้สำเนียงพูดความดังของเสียงพอดี หลายคนไม่รู้จักตัวเอง จะพูดสองคนสามคนก็ตะโกนโวกเวกเสียงดัง แน่ มันก็ไม่เหมาะไม่ควร เพราะฉะนั้นยาในข้อนี้จะไปช่วยบรรเทาให้การพูดนั้นดีมีสาระ เป็นคนน่าเชื่อถือ เป็นคนน่าเคารพ และเป็นคนที่เข้าไปใกล้แล้วมีความปลอดภัย ได้ความรู้ได้ทัศนคติ เพราะการพูดดีมีมงคล เป็นโอสถที่สำคัญ หลายคนที่ผิดหวัง เรื่องความรักเรื่องการงานเรื่องสุขภาพ เมื่อได้ฟังธรรมะก็ดี ฟังครูบาอาจารย์ก็ดี ฟังคุณพ่อคุณแม่เล่าพูดขยายใจความให้สำคัญ ให้เห็นคุณค่าของชีวิต ให้เห็นกำลังใจที่ดีการปลูกปอบสร้างขวัญกำลังใจที่ดี ก็อาศัยยาข้อนี้ก็คือพูดให้กำลังใจ พูดให้ทิศทาง พูดสร้างโอกาส และ พูดให้มีความสุขมีความหวัง ที่จะลุกขึ้นมาพัฒนาชีวิตตัวเอง นี่คือยาข้อนี้สำคัญท่านผู้ชมทั้งหลาย หลายคน มีปัญหาชีวิต ก็ต้องปรึกษาคำว่าปรึกษาก็ไม่ถึงการพูด ปรึกษาผู้รู้ ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิ เราจะได้ความรู้ได้ทัศนคติได้มุมมอง ได้วิธีแก้ไขที่สร้างสรรค์ นะโดยไม่ต้องลองผิดลองถูก ขอคำปรึกษาแก้ไขได้เลย เห็นมาเยอะพบมามากแล้วท่านผู้ชมทั้งหลาย ข้อนี้จำเป็นสำคัญที่จะต้องแสวงหายาข้อนี้ไว้บรรเทาเรา เวลาเราอับสนจนปัญญาไม่รู้อะไรขอคำปรึกษาขอความคิดความเห็นขอความรู้ด้วยการพูดจากับกัลยาณมิตรหรือผู้ทรงคุณวุฒิที่ประสบความสำเร็จในชีวิตด้านความรักด้านหน้าที่การงานชื่อเสียงเกียรติยศกิจการประสบความสำเร็จธุรกิจประสบความสำเร็จ เข้าไปเลยครับ ท่านจะได้รับมิตรภาพและไมตรีที่ดีจากกลุ่มคนเหล่านี้ท่านก็จะมอบยาที่ดีให้เรา ช่วยบรรเทาความทุกข์ ยาเม็ดที่3คือเมตตา ข้อนี้ก็จำเป็นสำคัญในการดำรงชีวิตของคนเรา คือความปรารถนาดีซึ่งกันและกัน คนเราปรารถนาดีให้กันก็พูดคุยกันด้วยดี แนะนำในการที่สร้างสรรค์ ส่งเสริมสนับสนุนในทางที่งดงาม โอกาสที่จะเพิ่มรายได้โอกาสที่จะเพิ่มความคิด โอกาสที่จะเพิ่มทัศนะมุมมองในการทำงานในการแก้ไขปัญหาในการพัฒนาชีวิตกิจการงานหรือตำแหน่งหน้าที่อะไรต่างๆอาศัยความเมตตา ความเมตตาเป็นคุณธรรมชั้นดีเป็นยาวิเศษอีกยาหนึ่งท่านผู้ชมทั้งหลาย แต่เราจะได้รับเมตตาจากผู้อื่นความเมตตาต้องเกิดขึ้นที่ตัวเราก่อน เราก็ต้องรักคนอื่นได้เห็นใจคนอื่นได้ให้เกียรติคนอื่นได้ ถ้าเรารักคนอื่นได้คนหลายๆคนก็จะแสดงความรักต่อเรา ถ้าเรารู้จักให้เกียรติคนอื่นหลายๆคนหลายๆคนที่เขาเกี่ยวข้องกับชีวิตเราเขาก็พร้อมที่จะมอบ เกียรติยศ ความชื่นชมชื่นชอบการยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือการยื่นมือเข้ามาสนับสนุนในทุกกิจกรรมทุกกิจการที่เราดำเนินการอยู่ นั่นเพราะความเมตตาที่เรารู้จักเอื้อเฟื้อรู้จักแบ่งให้รู้จักแบ่งปัน รักสิ่งแวดล้อม ก็ช่วยกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะสิ่งแวดล้อมเริ่มต้นที่ใกล้ตัวเราคือบริเวณรั้วรอบขอบชิดบ้านของเรา อันแรกคือให้สะอาดสะอ้าน จัดระเบียบมุมมองให้ดี ไม้ดอกไม้ประดับจัดสิ่งของเข้าที่เป็นระบบระเบียบ สะอาดสะอ้านปลอดโปร่งโล่งใส บ้านคุณก็ดูดีอยู่ก็ร่มรื่นมีความสุขหน้าบ้านหน้ามอง เราก็ทำที่ตัวเราเริ่มต้นที่ตัวเราเมตตาต่อเรา เมตตาต่อเราก็ช่วยดูแลสุขภาพเราให้แข็งแรง ทานอาหารที่เป็นประโยชน์พักผ่อนอย่างเพียงพอออกกำลังกายให้สมวัยสมส่วน ไม่มากไม่น้อยเกินไป แล้วกำไรชีวิตเราจะเกิดขึ้น เมตตาต่อคนที่อยู่ร่วมด้วย ค่อยพูดค่อยปรึกษา อย่าเปลี่ยนทุกคนโดยกระทันหันท่านผู้ชมทั้งหลายซึ่งมันเป็นไปไม่ได้หลายคนก็มีความทุกข์ไปให้ยาข้อนี้มากเกินไปคือรีบๆให้เมตตาอยากให้เขาเป็นคนดีใช่ไหมอยากให้เขาเปลี่ยนแปลงนิสัยที่ไม่ดีอยากให้เขาเก่งกว่านี้อยากให้เขาเรียบร้อยกว่านี้อยากให้เขาเป็นคนมีน้ำใจมากกว่านี้ให้เป็นคนรับผิดชอบมากกว่านี้ โอ้ยเราไปคาดหวังกับคนมากเกินไป โบราณจึงบอกว่า หวังอะไรที่แสนยากจากอะไรที่แสนเข็ญเห็นอะไรที่น่ากลัว หวังอะไรที่แสนยากท่านผู้ชมทั้งหลายหวังในตัวคนนี่แหละครับ เพราะคนนี้หวังยากมาก หวังอยากให้เป็นอย่างนู้นอย่างนี้โอ้ยไม่เป็นดังหวังเลยท่านผู้ชมทั้งหลายแต่ก็อย่าน้อยใจ พยายามเรียนรู้พยายามปรับทีละเล็กทีละน้อย ด้วยความหวังดีด้วยความปรารถนาดี นี่หวังอะไรที่แสนยากจากอะไรที่แสนเข็ญ คือจากพี่จากน้องไปอยู่ไกลมันลำบากใจ เวลาเก็บไข้หาคนเยียวยาพยาบาลรักษายากมาก เห็นอะไรที่น่ากลัวก็คือเห็นความตาย ไม่มีใครอยากพลัดพรากไม่มีใครอยากจากกันทั้งที่ที่ยังรักที่ยังเจริญรุ่งเรืองอยู่แต่อนิจจาชีวิตคนเราไม่แน่นอนอย่าประมาทนะครับเพราะฉะนั้นสร้างความเมตตาให้ตัวเราให้มาก ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองให้ดี ที่สำคัญเมตตาต่อคุณพ่อคุณแม่ที่เรารักที่เราเคารพเพราะท่านมีพระคุณต่อเราแบ่งปันสิ่งของโทรศัพท์ไปหาท่านบ้างเฟซไลน์ทักทายท่านบ้างพ่ออากาศเป็นไงบ้างดูแลสุขภาพนะพ่อหนูแม่ คิดถึงและรักเคารพคุณพ่อคุณแม่ นี่เป็นความเมตตาระบบออนไลน์ที่สามารถส่งต่อกันได้ท่านก็จะมีความสุขมีรอยยิ้มเมื่อเห็นลูกหลานมีน้ำใจดีมีเมตตาต่อท่าน เท่ากับต่ออายุเท่ากับเสริมโอสถที่ดี ให้กับพ่อแม่ อีกประการหนึ่งเวลาพ่อแม่เจ็บป่วยลูกหลานต้องเยี่ยมยามถามข่าว ให้สวัสดิการแก่ท่าน ห้องพักพิเศษ ลูกหญิงชายก็ช่วยกันออกค่าบริการ ครอบครัวใดถ้าเป็นรับราชการก็ถือว่าเป็นโอกาสดีมากๆ แต่ว่าหลายท่านก็มีรายได้ไม่มากเท่าไหร่ก็จำเป็นต้องดูแลนะครับเป็นความเมตตาโดยเฉพาะเมตตาต่อพ่อแม่เนี่ยมีอานิสงส์มากมีบุญมหาศาล ที่ควรกระทำและบำเพ็ญอย่างต่อเนื่อง ประการที่ 4 ยาเม็ดข้อนี้ก็สำคัญ ในทุกสถานการณ์ในทุกโอกาสที่จำเป็นจะต้องเติมเต็ม นั่นก็คือยาขันติ ขันติคือความอดทนอดกลั้น อดทนนี่ท่านผู้ชมทั้งหลายโบราณว่าได้ดีเพราะมีความอดทนคนที่มีความอดทนจะได้ดีมีโชค หมายความว่าอย่างไร ความอดทนเนี่ยเป็นคุณธรรมชั้นดี ที่ไปส่งเสริมให้คนเราประสบความสำเร็จในการทำงาน บรรลุวัตถุประสงค์ในการทำกิจกรรมและเกิดประสิทธิภาพในการทำงานน้อยใหญ่ทั้งหลายทั้งปวง คุณธรรมในข้อนี้สำคัญไม่ยิ่งหย่อนกว่าข้ออื่นๆเพราะคุณธรรมคำว่าขันติธรรมสามารถนำไปบูรณาการ ปรับใช้ให้เหมาะกับ สถานการณ์ได้อย่างพอดีพอเหมาะ ประการแรก ความอดทนในการตรากตรำแน่นอน วันเดือนปี ท่านผู้ชมทั้งหลายต้องตรากตรำทำงาน หลายคนทำงานบริษัท ก็เข้าแต่เช้าออกก็เย็นแล้ว หลายคนก็ทำงานรับราชการ8ชั่วโมง ทำงานรัฐวิสาหกิจก็8ชั่วโมง หลายคนหลายท่านก็ต้องทำโอทีทำนอกเวลา เพื่อที่จะมีรายได้เพิ่มเติมไปใช้จ่ายในครอบครัว ใช้หนี้สินบ้างภาษีสังคมบ้างหรือบำรุงเลี้ยงตัวเองบ้าง และหนักกว่านั้นหลายท่านหลายคนต้องหาเช้ากินค่ำ หาได้วันนี้กินวันนี้ บางทีก็พอกินพอจ่ายพอใช้ ก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้ท่านผู้ชมทั้งหลายอย่างน้อยท่านก็เป็นคนดีอีกคนหนึ่งที่ตั้งใจประกอบสัมมาอาชีพ ด้วยการไม่งอมืองอเท้า พร้อมที่จะใช้ความรู้ความสามารถที่มีที่เป็น พัฒนาชีวิตเลี้ยงดูชีวิต ให้มีความสุขเพราะการใช้ธรรมะในขันติไปเพื่อการตรากตรำทำงาน เป็นคุณธรรมชั้นดีก็จะพาท่านไปสู่ความสำเร็จได้ ประการที่สองมีความอดทนต่อความแปรปรวนของอากาศดินฟ้าอากาศสถานการณ์ทั้งหลายในปัจจุบัน เราต้องดูแลสุขภาพของตัวเองวันหนึ่งตอนเช้าอาจจะเย็นๆบ้าง ตอนสายมาอากาศเริ่มร้อน หรือตอนบ่ายๆอาจจะมีลมพายุบ้าง ก็ต้องดูแล รักษาสุขภาพปรับ ตัวเองให้ทันกับ สภาพดินฟ้าอากาศ เพื่อที่เราจะไม่ได้เจ็บป่วยหรือถ้าเจ็บป่วยก็ให้เจ็บป่วยน้อย หรือถ้ามี อาการที่จะต้องครั่นเนื้อครั่นตัวจะเป็นไข้ ก็ต้องรู้ตัว รีบพักผ่อนทานยา อย่าให้มันกำเริบท่านผู้ชมทั้งหลายนี่มีความอดทน ในภาวะที่เปลี่ยนแปลงไป ประการที่3อดทนต่อความเจ็บไข้ได้ป่วย อโรคยาปรมาลาภาความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ นี่เป็นคำสุดยอดปรารถนาของคนเรา แต่ก็ไม่ได้ทุกคนหรอกครับ ถึงอย่างไรก็ตามเมื่อเป็นโรคภัยก็ต้องเข้าสู่ขบวนการ ดูแลรักษาบำบัด หรือปีหนึ่งก็ควรตรวจสุขภาพประจำปี เพื่อมีอะไร สัญญาณไม่ดีเราจะได้แก้ไขทันท่วงทีท่วงทันโบราณสอนว่ารู้เท่าเอาไว้กันรู้ทันเอาไว้แก้ ถ้าแย่ก็จะแก้ไขทัน นี่ฝากไว้ท่านผู้ชมทั้งหลาย ประการที่4อดทนต่อความเจ็บใจ ข้อนี้สำคัญมากๆความไม่ถูกใจความอึดอัดใจความน้อยใจความเสียใจอะไรทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย ต้องรู้จักฝึกความอดทน มองกันในแง่ดี อะไรที่เกิดขึ้นมีมุมมองที่ดีให้เราเห็น แต่เราจะมองเห็นไหมก็อยู่ที่สติและปัญญาของเราเรียกว่าวิกฤตเป็นโอกาส นะปัญหา เป็นช่องทางให้เกิดปัญญาในการแก้ไข อุปสรรคเป็นที่มาเป็นบันไดก้าวไปสู่ความสำเร็จ เพราะฉะนั้นให้เป็นคนคิดในทางที่ดีคบคนดี และขันติธรรมก็จะเป็นหนุนนำให้ท่านผ่านพ้นจากวิกฤตและได้ประสบ โอกาสที่ดีเพราะฉะนั้น เจ็บไข้ได้ป่วย ก็บรรเทารักษาโรคตามอาการ แต่ถ้ามีความทุกข์น้อยเนื้อต่ำใจอะไร ก็พึ่งพาธรรมโอสถ เพื่อไปบำรุงหล่อเลี้ยงจิตใจสติปัญญาบุญบารมีของท่าน ให้ดีให้งามเมื่อคนเราจิตใจดีงามสิ่งดีๆ ก็จะคืนกลับมาสู่ชีวิตท่านและครอบครัววันนี้มอบธรรมโอสถไปสู่ท่านผู้ชมทั้งหลายที่เมตตารับชมรับฟัง และอนุโมทนาบุญที่ร่วมฟังธรรมะ และ กดแชร์กดไลค์เพื่อบอกต่อส่งต่อสิ่งที่ดี ช่วยกันสืบต่อพระศาสนาพัฒนาคุณธรรมให้กว้างไกล เป็นกุศลเป็นความดีขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนเจริญพร